รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ยินดีต้อนรับสู่กฎหมายปกครอง ในหัวข้อเรื่องอำนาจบังคับบัญชา ความหมายของอำนาจบังคับบัญชา อำนาจบังคับบัญชาเป็นความสัมพันธ์ภายในหน่วยงานของรัฐหนึ่งหรือหลายหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นตามหลักการบริหารราชการแผ่นดิน แบบรวมอำนาจที่ผู้บังคับบัญชาควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติตามที่ตนตัดสินใจ ดังนั้น อำนาจบังคับบัญชาจึงหมายถึงอำนาจที่หัวหน้าหน่วยงานใช้ปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอำนาจในระบบบริหารของนิติบุคคลหนึ่งๆ ลักษณะของอำนาจบังคับบัญชา เช่นการที่รัฐมนตรีใช้อำนาจบังคับบัญชาเหนือเจ้าหน้าที่ทั้งหลายในกระทรวง ความสัมพันธ์ระหว่างราชการบริหารส่วนกลางและส่วนภูมิภาค อำนาจบังคับบัญชาเป็นอำนาจที่ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการใดๆก็ได้ตามที่ตนเห็นว่าเหมาะสม สามารถกลับแก้ยกเลิกเพิกถอนคำสั่งหรือการกระทำของผู้ใต้บังคับบัญชาได้เสมอ เว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะเป็นประการอื่น อย่างไรก็ตามการใช้อำนาจบังคับบัญชานี้ต้องชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่ว่าจะใช้ไปในทางเหมาะสม แต่ขัดต่อกฎหมายได้ ซึ่งอำนาจของผู้บังคับบัญชานั้นอาจจำแนกได้ 4 ลักษณะดังต่อไปนี้ 1. อำนาจออกคำสั่ง เป็นอำนาจหน้าที่ที่ผู้บังคับบัญชาจะออกคำสั่งให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติตาม 2. อำนาจในการควบคุมกิจกรรม เป็นอำนาจที่ผู้บังคับบัญชาใช้ในการควบคุมการดำเนินการต่างๆของผู้ใต้บังคับบัญชา 3. อำนาจในการลงโทษทางวินัย เป็นอำนาจที่จะลงโทษทางวินัยแก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเมื่อกระทำผิดกฎระเบียบหรือคำสั่ง 4. อำนาจในการให้บำเหน็จรางวัล เป็นอำนาจที่จะให้บำเหน็จแก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเมื่อทำความดีความชอบ ขอบเขตของอำนาจบังคับบัญชามี2ประเภท 1. อำนาจเหนือการกระทำ 2. อำนาจบังคับบัญชาเหนือตัวบุคคล ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ อำนาจเหนือการกระทำ เป็นการใช้อำนาจวินิจฉัยและสั่งการเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาทั้งก่อนและหลังวินิจฉัยสั่งการ ซึ่งอาจเรียกว่าอำนาจแนะนำและสั่งการโดยอำนาจดังกล่าวผู้บังคับบัญชาอาจสั่งหรือแนะนำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาใช้อำนาจออกคำวินิจฉัยสั่งการไปในทางใดทางหนึ่ง คำสั่งหรือคำแนะนำเช่นว่านี้อาจเป็นคำสั่งหรือคำแนะนำให้เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจหน้าที่ออกคำวินิจฉัยสั่งการ ในกรณีเฉพาะกรณีใดกรณีหนึ่งไปในทางใดทางหนึ่งก็ได้ หรืออาจเป็นคำสั่งหรือคำแนะนำให้เจ้าหน้าที่ออกคำวินิจฉัยสั่งการไปในทางใดทางหนึ่งเป็นการทั่วไป อำนาจเหนือตัวบุคคล คืออำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนอำนาจดำเนินการทางวินัยอำนาจต่างๆนี้แม้จะมีขอบเขตจำกัดในทางกฎหมาย แต่ก็เปิดช่องให้ผู้บังคับบัญชาใช้ดุลพินิจได้อย่างกว้างขวาง อำนาจบังคับบัญชาในแง่ต่างๆ ในแง่นิติบุคคล อำนาจบังคับบัญชาเป็นความสัมพันธ์ภายในนิติบุคคลมหาชนเดียวกัน ในแง่ที่มาอำนาจ อำนาจบังคับบัญชาเป็นอำนาจตามกฎหมายทั่วไปไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายกำหนดโดยเฉพาะ เช่นการที่เจ้าหน้าที่แต่ละคนจะขึ้นตรงต่อเจ้าหน้าที่คนหนึ่งและต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งหรือคำบังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ผู้นี้โดยเคร่งครัด ในแง่ขอบเขตอำนาจ อำนาจบังคับบัญชาเป็นอำนาจควบคุมกว้างขวาง ผู้บังคับบัญชาสามารถตรวจสอบการกระทำต่างๆของผู้ใต้บังคับบัญชาของตนได้ทั้งในแง่ความชอบด้วยกฎหมายและความเหมาะสม ในแง่ลักษณะผลของการออกคำสั่ง อำนาจบังคับบัญชา โดยหลักการมีคำสั่งใดๆตามอำนาจบังคับบัญชาไม่ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครอง ยกเว้นกรณีแต่งตั้งโยกย้าย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ